นั่นก็คือ เพชรรุ่ง คนกระโปรงบาน รับบทบาทการแสดงโดยนางเอกประวันรัตน์ลูกอ่างทองเพชรชนีกระโปรงสั้นเซ็กซี่ รับบทบาทโดยดาวร้ายฝ่ายหญิงขวัญใจลูกอ่างทอง สองพี่น้องฝาแฝด หน้าตาเหมือนกันแต่นิสัยใจคอแตกต่างกันท่านผู้ชม ชาวบ้านต่างพากันขนานนามว่า แฝดพี่ฝาดน้อง
หลบ ตาหลวงเพชร ไปวันเลยนะ ขาดคนพยุง ยิงยอง ดวงต้องตก ต้อยต่ำ น้องยายเหยียดหยาม กันแย่ พอตื่นนอน งานเริ่มหนัก เขาไม่ ให้พักให้ผ่อน อีกทั้งน้องหลอน เพชรชลี กระเซ้ากระเสีย ชอบแส ยายก็พยอง น้องก็พยง รุมกันกันแก รังแก จะส่องอะไรนักหนาวะฮะ คนดูเขาจะมาแล้ว แต่งตัวเสร็จที่ชลีเกิดมา ชาตินี้สุขนัก เชื่อเฮ้ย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 ว้าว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 อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะดาดาดาอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะดาดาดานางร้ายมันปวดกก หู แต่งตัวแสเกิดเพชรชลีเกิดมาชาตินี้สุขนัก ยายหรือก็รักมากล้นเพราะมีเหตุผลเพื่อแผ่ ฉันชอบเข้าผับเข้าบาร์เป็นเกมกีฬาวัยรุ่น ถึงใครมาลุ้นอุ้ยเราก็ไม่ยอมเพราะไม่เคยพบคำว่าแพ้ ใบหน้านูนๆหน้าผากกดออกเอาไป หน้านูนนูนอ่ะโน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  แถมยังสวงอกติดแอร์ ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณแม่เลิศเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณรางวัลสนับสนุนความตอแหลนะคะขอบคุณแม่แม่พี่ๆนะเบรกวิทยวัฒน์นะคะบอกว่าช่วยค่าน้ำมันมา แม่คะ หนูเติมมา1,000 กว่าค่ะ
โอ้โหอยากได้อีก
ค่ะ
อยากได้อีก
เล่นทั้งคืนนะแม่นะ เดี๋ยวเจอกัน โอ้ย อีเพชรรุ่งทีหลังมึงมาเล่นที่นี่มึงบอกกูล่วงหน้านะ
ทำไมเหรอ
กูจะได้หาน้ำแข็งประกบไปด้วยเวลาเข้าห้องน้ำ
เอาทำไมล่ะ
ใครอยากกินหอยลวกบอกนะแม่ห้องน้ำมีค่ะ
เอา
แม้น้ำจะร้อนอะไรขนาดนั้น
แล้วทำไมถึงว่า
กูเข้าห้องน้ำทีพวกมึงก็ไม่บอกกูแม้แทบสุกเลย
อะไรเหรอสุกอะ
น้ำมันร้อนนะสิ แหมมึงยังจะถามมาได้อะไรสุกกี่บอกกูไง ถ้าเสือกมาถามอีกกูเข้าห้องน้ำมึงไปกินขี้มานะ
พี่ก็เตือนเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าขวัญใจไปเข้าห้องน้ำอ่ะระวังนะ
ทำไม
น้ำมันร้อน
มึงจะรู้ได้ยังไงมันร้อนขนาดนั้นเหรอฮะนี่เพชรน้องเป็นอะไรฮะวันนี้ทำหน้าทำตาโศกสันทนาญาติโกของที่กาไปไหนตายที่บ้า แม่งโศกเป็นส้วมเลยตั้งแต่หลังโลงแล้ว ที่มึงแอบซื้อหวยไม่เห็นมึงโศกแบบนี้ กูพูดเรื่องจริงนี่แหละ
ปากดีจริงๆเลย
พี่เล่นนิดเดียว10 20 10 20 10 20ของมึงกี่สิบรอบ เวน เก็บตังค์ไว้ให้ลูกไปโรงเรียน
หาว่าไปเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเข้าใจผิด
แหมเขาไม่เข้าใจผิดแล้วเขาก็ให้มึงซื้อให้ อีเวนอีเพชรลูก มึงไม่ต่อปากต่อคำกูเลยนะมึงเป็นอะไรนักหนามึงจะส่งอะไรนักหนา
พี่ไม่ได้โศกนะพี่เป็นแบบนี้
แหม ตั้งแต่จมูกโด่งนี่กวนตีนขึ้นเยอะเลยนะ
อย่านะตั้งแต่เมื่อคืนนะยังไม่หายเจ็บ
เวน มาดังมึงกับดังกูใครมันจะแน่กว่ากันวะ อีเพชรลูก เมื่อคืนเนี่ยไปเที่ยวมาโอ๊ยปวดเมื่อยเนื้อตัวไปหมดเลยเอาอย่างนี้สิมาบีบมานวดให้กูหน่อยได้ไหม
จะให้บีบได้ยังไงอะ
ทำไม
ก็พี่ยังไม่ได้หุงข้าวให้ยายกินเลยอะ
อ้าวก็เดี๋ยวให้หุงให้บีบให้กูก่อนดิ
ไม่เอาอ่ะพี่จะไปหุงข้าวให้ยายกินก่อน
โอ้ยอีเนี่ย แกโซ่หากับกูเหรอฮะมึงกล้าขัดใจกูเหรอ
เพชรลี
มึงก็รู้ใช่ไหมเพชรรุ่งทุกครั้งที่มึงขัดใจกูมึงจะต้องเจอกับอะไรบ้างได้ถ้ามึงกล้าขัดใจกูกูจะเรียกยายมาจัดการมึง
ยายแลรับบทบาทโดยส่องแสงสับเปลี่ยนกับลูกนกสิมานคร อ้าว
ดูนี่
โอ้โห
พี่ตามหนูมาแล้วพี่ตามหนูมาแล้ว
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะคุณหลานเนี่ย
ติดใจอยากดัดฟันมัน
จ๋าลูกเกิดอะไรขึ้นบอกยายมาสิคะแกหนูบอกยายมาเลยเนี่ยจะจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างยายจัดได้ทั้งนั้นเลยนะลูกนะคุณหลานจ๋าบอกยาย
ไม่ยอมนะ
ยายน่ารักคุณหลานคนนี้ทั้งนั้นเลยค่ะเมื่อไหร่มันจะเบรกกูสักที
รอให้เหนื่อยแล้วยายก็หยุดเองแหละ
ถ้าเหนื่อยยายก็ตายพอดีแหละ
แหม พูดมันต่อยหอยเลยนะยายนะโธ่ ไม่ยอมนะยายนะอีเพชรดงน่ะสิมันขัดใจหนูหนูให้มันบีบมันนวดให้มันไม่ยอมทำมันขัดใจหนูยายจัดการเลย
ยายจัดการให้ยาย นะเพชร
ตบหน้าหลานสาวที่ขัดใจเพชรลี
พอใจไหมคนสวยของยาย
ยายจ๋า
นะลูกนะ
เพชรน้อยนะจ๊ะยาย
วางไว้ตรงนั้นแหละ ทำไม เอ็งเป็นพี่ น้องก็ชายแค่นี้ เอ็งทำไม่ได้เหรอน้องเพชร เออเพชรรุ่ง
ยาย
เพชรรุ่ง
เพชรอยากจะถามยายสักคำได้ไหมจ๊ะ
ถามอะไร
เพชรคนนี้ใช่หลานยายหรือเปล่าจ๊ะ
เอ้า เอ็งก็หลานยายนะสิทำไม
ทำไมล่ะจ๊ะยาย แม่ว่าเพชรลุงคนนี้ จะทำดีสักแค่ไหน ยายก็ไม่เคยเห็นความดีของเพชรเลย
ใช่ไหม
ยายเคยรักเพชรบ้างไหม ยายรักเพชรบ้างไหม
เอ็งพูดอย่างนี้ เอ็งก็หาว่ายายรักหลานลำเอียงแล้วสิ คนอื่นเข้าได้กินเข้าเขาจะเข้าใจยายว่ายังไง รักสิทำไมไม่ยายจะไม่รักเองเอ็งก็เป็นหลานของยายแต่ที่ยายทำไปทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากให้เอ็งรักน้องตามใจน้องบ้างไม่ได้หรือไงฮะ บีบนวดแค่นี้จะเป็นอะไรน้ำหูน้ำตามา
พอสักทีเถอะยาย
เออจ๋า
ฉันดูมานานแล้ว
จ้าจ้าคุณหลาน
ฉันเห็นยายด่ายายตีมันแบบนี้ทุกวัน
จ้า
ไม่ได้จำเข้าสมองเลย ยาย
จ้า
เมื่อคืนเนี้ยหนูไปเที่ยวมา
ที่ไหนลูก
กลับมาขี้เกียจลุกเข้าห้องน้ำหนูก็เลยเยี่ยว กระโปรงตัวโปรดไปนะจ๊ะยาย ทำยังไงดีล่ะจ๊ะยายจ๋าวันนี้จะต้องใส่ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิลูกจะทำยังไงดียายซักให้เลยลูก โอ้ รักที่สุดเลย
ยายไม่ต้องทำหรอกจ้ะยายจะทำทำไมก็ในเมื่อในบ้านของเรา มันก็มีคนใช้อยู่แล้วทั้งคนหนึ่งเอาอย่างนี้นะยายนะเดี๋ยวนึกไปเอากระโปรงมาให้แล้วยายใช้มันไปซักอยู่นะยายนะ
ดีลูก จ้า เลยนะลูกนะ
อีเหลือกอีตาเหลือก
ดูเถอะ น้องเขาด่าพี่เขา คนอื่นเล่นไม่กล้าด่าแล้วอย่างนี้เหรอ
ยายยายหิวข้าวไหม
ทำไม ไม่ต้องไปถามเดี๋ยวก็กินเองนั่นแหละนู่นแม่เขากำลัง
ยาย
พอเลย
ต้มข้าวต้มอยู่หลังโรงนู่น
ยายมาแล้วจ้า เป็นไงยายกินมาดามหอมชื่นใจมะ
หอม หอมชื่นใจที่สุด ของหลานยังไงก็หอมลูก
เอาให้มันไปซักเหมือนกันนะยายนะ
อ่ะ นางเพชร เห็นไหมเนี่ยน้องเขาเอี้ยวรถ ข้างนี้ อะไรเหม็นหรือหอมถามบอกมาสิ
หอมหอมจ้ะ
ว่ากูเหม็นสิกูจะตบให้ตาร่วงเลย
เออใช่
อีขี้เลน
ค่ำนี้น้องเอ็งไม่เที่ยวเพราะฉะนั้นแล้วก็เอ็งไม่ซักกระโปรงให้น้องเอ็ง ผงซักฟอกไม่ต้องใส่ ซักให้สะอาด แล้วให้ทันเวลาที่น้องเอ็งจะไปเที่ยวถ้าหากว่ามาไม่ทันอย่าหาว่ายายกับน้องใจร้ายไม่ได้นะน้องเพชรไป ไป รีบกลับบ้านให้ลูกนะไปลูกไปนอนต่อ
ยาย
แม่ใคร
ยาย ยายแม่จ๋า เมื่อสิ้นคำสั่ง นางเศร้า ในตัว ของเรา โชคร้าย ไม่มีเมตตา ต่อ กาย หลานสาวในสายต้องเศร้า มนุษย์ในโลก ทั้งหลาย คนที่ โชคร้ายคือเรา
อนิจจาน้ำตาเพชรสายไหลนองหน้า กับเพชร